เทพ ผมจะไปอยู่ตรงไหน เทพ
ของคุณมาจากประเวศ
อันนี้สบสี่ ประเวศพนักงานสอบสวนแล้วก็พนักงานสอบสวนคน สั่ง มา
เปิดนะ
ที่ได้กล่าวหาภรรยาของนายตำรวจที่สน.ท่าพระนี่ครับมาพร้อมกับผู้เสียหายคนอื่นรวม8ท่านนะครับพร้อมกับทนาย
ข้าราชการตำรวจระดับสูงนะครับซึ่งรับผิดชอบ พี่น้องประชาชน นะครับแล้วก็ยอดเงินที่มีการแจ้งความกันไว้เนี่ย นะเป็นจำนวนทั้งหมดเนี่ยนับมูลค่าเป็น100 ล้านขึ้นไป นะครับแล้วก็ผู้เสียหายจำนวนหลายรายเพราะฉะนั้นอยากให้ทางผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยนะครับขอให้มั่นใจได้นะครับว่าผมดำเนินคดีโดยเด็ดขาด นะครับไม่มีการที่ไปเข้าข้างกันนะครับแล้วเมื่อมีหลักฐานว่าตัว ผู้กำกับท่าพระเนี่ยนะครับมีส่วนร่วมในการกระทำผิดด้วยก็จะดำเนินคดีด้วยนะครับไปรักษาการแทนผู้กำกับท่าพระนะครับก็ขอให้สบายใจได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะตั้งเป็นรูปคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมาโดยมีท่านรองอนุชัยนะครับซึ่งรับผิดชอบงานสอบสวนเป็นผู้ดูแลในคดีนี้นะครับเป็นรูปคณะกรรมการแล้วก็ทาง ประเวศก็ทำไปเยอะแล้วใช่ไหม นะ โอเคนะฮะพี่อนุชัยมีอะไรเสริมเชิญครับ
ก็สอบสวนปากคำก็พอจะทราบข้อเท็จจริงอะไรต่างๆแล้วตอนนี้ก็อยู่ระหว่างตรวจสอบหลักฐานไปที่สำนักงานสลากแล้วก็สอบพยานผู้รู้เห็น ก็ขอย้ำว่าทางท่านผู้บัญชาการให้ความสนใจแล้วก็ให้ความเป็นธรรมนะครับแล้วก็คงถ้าสมมุติว่าข้าราชการตำรวจมีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องมีการดำเนินการโดยไม่มีการยกเว้นครับ
สาวอะไรเงี้ยหนูก็เข้าใจว่าเขาเป็นญาติกัน แต่ซึ่ง
แนะนำว่าเป็นพี่สาว
ใช่แต่ซึ่งจริงๆเราเพิ่งมาทราบทีหลังว่า เขา เหมือนโตมาด้วยกันกับพี่สาวคุณเกรซอีกทีหนึ่งเข้านอกออกในบ้าน ไม่ต่างอะไรกับญาติ
พูดไปเรียนท่านผู้บัญชาการท่านเลยครับ
ก็อยากจะฝากคดีนี้ด้วยค่ะเพราะว่าทุกคนก็ลำบาก โดนกันเยอะมาก
นี่ในสายเดียวกันป่ะหรือคนละสาย
ด้วยทั้งหมดค่ะสายเดียวกัน
สายเดียว
ที่มาวันนี้สายเดียวกันค่ะแต่สายลำปางกับทางใต้แล้วก็ทางอีกครอบครัวหนึ่งยังไม่ได้มาค่ะ นี่
เฉพาะสายนี้ที่บอกว่า73 ล้าน
73 ล้านค่ะแค่สายนี้73ล้านค่ะ
แต่ทางใต้รู้สึกจะมีการร้องทุกข์ไว้แล้วใช่ไหมครับมีการไปแจ้งความไว้แล้ว
ทางใต้รู้สึกร้องทุกข์ไว้แล้วค่ะ
ไม่หมายถึงเขาไปร้องที่ทางภาคทางโรงพักท้องที่เกิดเหตุไปแล้ว
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันแต่เขาบอกเข้ามาที่นครบาลแล้วอะค่ะ
มาแล้วมาพบผมที่ใต้มาพบผมแต่ผมก็บอกให้ไปรวบรวมรายละเอียดทั้งหมดนะครับว่ายอดเงินและก็ผู้เสียหายทั้งหมดเอามานะครับก็ให้สบายใจได้ไม่ต้องกังวลว่าผมจะไม่
ช่วยราชการนี้
วันนี้เดี๋ยวเอาวันนี้
กี่วัน
ครับ เราออกคำสั่งวันนี้ ครับผม ด้วยไม่มีกำหนดอ่ะ ครับ ไม่นำหน้ามีเท่าไหร่ก็ออก
เว้นเกิน
นะแล้วเอาผู้กำกับลงไปครับ ฐานที่ทางผู้เสียหายมอบให้เนี่ยนะครับก็น่าจะมีส่วนรู้เห็นเพราะมีการ อะไรเขาเรียกเล่นไลน์เข้าไปใช่ไหมส่งข้อความเข้าไปแล้วก็มีการพูดถึง ยอดเงินด้วยถูกไหมครับ โอเคนะมีอะไรสอบถามไหม แต่นั้นก็มีหลักฐานอยู่นะ
เคยพบเป็นการส่วนตัวไหมครับ ระหว่าง ผู้กำกับ
เคยพบทั้งคุณศิริพรทั้งผู้กำกับพร้อมกันค่ะ หลาย แล้วบางทีเขาก็นัดมาเจอค่ะเพื่อยืนยันว่ายังเป็นสามีภรรยาแล้วก็ ใช้ตำแหน่งผู้กำกับ
ระหว่างที่คุณสิริพรและผู้กำกับเขาอยู่ด้วยผู้กำกับพูดอะไรไหม เขาพูดชักชวนอะไรไหม
ผู้กำกับไม่ได้พูดแต่ว่าเขาก็นั่งรับรู้ค่ะ
ยักหน้ารับอย่างเดียว
รับรู้ว่าภรรยาเขาทำอะไรค่ะแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็ไม่ได้เซ็นหลักฐานอะไร ค่ะจะเป็นลายเซ็นแค่ภรรยาเขาทั้งหมด
ภรรยาเขามีวิธีการโน้มน้าวเราให้แรงวิธีการพูดของเขาเขาพูดยังไง
เริ่มแรกเลยว่าเรื่องเป็นยังไง
คือเขามาชักชวนให้เราลงว่าเขามีโควต้าลอตเตอรี่อยู่ ค่ะแล้วก็ให้เรามาลงทุน ครั้งแรกเราก็ไม่ได้ทำเยอะค่ะก็ทำน้อยๆอะไรเงี้ยแต่เขาก็จะสร้างความเชื่อใจคือ เขาทำงานวิ่งผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านอะไรอย่างเงี้ยคือเราดูแล้วว่าเขาไม่ใช่แบบชาวบ้านธรรมดาที่มาชักชวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาให้ผลตอบแทนยังไงครับ
คะ
ให้ผลตอบแทนยังไงครับ
ไม่ได้ให้ผลตอบแทนค่ะเหมือนเขาอ้างว่าเขามีโควต้าลอตเตอรี่แล้วนำมาขายให้เราเราก็เอาไปขายต่อ
แล้วเขาบอกไหมคะว่าเขามีโควต้าอยู่กี่เล่มกี่อะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้พูดค่ะ
โควต้าตรงนี้ก็เอามาจากใครฮะ
เขาบอกว่าวิ่งจาก
นักการเมืองหรือเปล่า
ไม่คือเหมือนกับว่าเขาบอกว่าวิ่งผู้ใหญ่อะค่ะ
ผู้ใหญ่ที่ไหน
เขาไม่ได้บอก
ในสำนักงานสลาก
ก็มีด้วยค่ะมีข้างในแล้วก็ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีการซื้อขายกันมากี่ครั้งแล้ว
หลายครั้งมากจะ2 ปีแล้วค่ะ เราก็ได้
ลอตเตอรี่เลยเหรอคะ
ได้ค่ะได้ตลอด
ได้ตลอด
ใช่
จนล่าสุด
จนล่าสุดไม่ได้
งวดคุณเสียเท่าไหร่
หมายถึงยอดรวมทั้งหมดเหรอคะ
เฉพาะตัวคุณเองนะ
ก็10 กว่าล้าน
ทุกครั้งที่เราลงทุนกับเขา10 กว่าล้านตลอด
ไม่ค่ะมันเวลาลงทุนเนี่ยคือเราจะค่อยๆจ่ายเป็นสัญญาสัญญาไปสัญญาไหน จะต่ออะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อย
ๆสัญญาแต่ละครั้งเนี่ย ยอดต่ำสุดประมาณเท่าไหร่
ๆหมายถึงยอดเงินเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็ล้านกว่าก็มี
ว่าแต่ละครั้งเขามีการกล่าวถึงผู้นายตำรวจคนนี้ไหมครับ
คะ
ในแต่ละครั้งที่มีการซื้อขายเนี่ยมีการกล่าวถึงผู้นายตำรวจคนนี้ไหม สามีเขาอะฮะ
ไม่ค่ะ
ไม่พูดถึงเลยใช่ไหม
ไม่ได้พูด
ครับเดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวทาง พนักงานของคณะพนักงานสอบสวนเลยผมควบคุมกัน ก็ให้ความเป็นธรรมนะครับ